เสกโลโซประกาศมอบลิขสิทธิ์เพลงก้าวให้ไกลกว่าเดิมให้คนไทย หลังจากร็อกเกอร์ชื่อดังเสกโลโซ ออกมาเผยคลิปเพลงแต่งในรอบ 5 ปีอย่าง เพลงก้าวให้ไกลกว่าเดิมหลังจากสถานการณ์การเมืองไทยพลิกผัน ล่าสุดเสกโลโซ ได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กว่า ผมขอมอบลิขสิทธิ์เพลงก้าวให้ไกลกว่าเดิมเป็นของประชาชนคนไทยทุกๆคน ท่านสามารถนำไปร้องใหม่ บันทึกเสียงใหม่เล่นในผับ cover และอื่นๆได้เลยตามสบายครับ สำหรับเนื้อเพลงก้าวให้ไกลกว่าเดิมดังนี้ ฉันจะก้าวเดินมุ่งหน้าต่อไปแม้ไม่มีใครแม้ไม่มีเธอฉันอาจจะเป็นคนที่ดูเพ้อเจ้อ วันนี้ไม่มีเธอก็ไม่เป็นไรความคิดยังสู้ไหวหัวใจยังสู้ต่อท้อมันไม่ท้อก็แค่เสียใจ เธอช่างโหดร้ายฉันรับมันไม่ได้วันนี้จะจากไปทั้งน้ำตา ดอกจันเจ็บจนเจียนตายไม่อาจร้องให้ใครเห็นสิ่งที่เราเป็นผ่านมาคืออะไรไม่อยากร้องขอ จะไม่รักเธออีกต่อไปแม้จะเจ็บเจียนตายจะยังก้าวไปก้าวให้ไกลกว่าเดิม วันนี้ไม่มีเธอพรุ่งนี้ไม่มีเราเจ็บก็ทนเอาเมื่อเขาไม่แคร์อย่าให้ใครเห็นว่าเราอ่อนแอ วันนี้ไม่แพ้พรุ่งนี้ยังมีความคิดยังสู้ไหวหัวใจยังสู้ต่อท้อมันไม่ท้อก็แค่เสียใจเธอช่างโหดร้ายฉันรับมันไม่ได้ วันนี้จะจากไปทั้งน้ำตาซ้ำดอกจันดอกจัน